สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคอมเมนต์คุณลูกค้าคนนี้นะคะ คุณพี่ขาบอกว่าอยากได้ค่ะ แต่กลัวค่ะ ปิ่มจะบอกว่านะคะ สินค้ากันแดดนาโนจ๊ะจ๋านะคะ ปิ่มขายมาเกือบสองปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดแบรนด์กับบอสจ๊ะจ๋ามาเลยนะคะ แล้วการันตีได้เลย จะบอกว่าการันตีได้เลยก็คงยังจะ ไม่เชื่อ <laughs> ว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมวะห้าสิบเก้าบาททำไมมันราคาถูกอย่างนี้ ทำไมแบรนด์อื่นถึงแพงกว่านี้นะคะ เห็นรีวิวแล้วอยากได้อยากอยากลองแต่ว่ากลัวใช่ไหมคะ ปิ่มแนะนำเลยค่ะคุณพี่คะแนะนำก่อนนะคะ คนที่แพ้ง่ายผิวบอบบาง อย่าเพิ่งเอาทาหน้าตัวเอง ให้ทาใต้ท้องแขนก่อนค่ะ ทาใต้ท้องแขนก่อนเลยนะคะ คุณพี่คะทาใต้ท้องแขนนะคะ ทุกคน ทาใต้ท้องแขนก่อนทำไมถึงบอกว่าทาใต้ท้องแขนก่อน เพราะ ใต้ท้องแขนของเราเป็นผิวที่บอบบางมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าใต้ท้องแขนของเราพอทาปุ๊บ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เฮ้ยผื่นแดงขึ้น เป็นเม็ดขึ้น คัน แสบ ร้อน แสดงว่าแพ้นะคะ ใช้ไม่ได้ ล้างออก กินยาแก้แพ้หายนะคะ แต่ถ้าไม่มีอาการใดๆเลย ยังเนียนเหมือนเดิมนะคะ ก็แสดงว่าใช้กันแดดของเราได้ หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าตัวอื่นได้ ก็สามารถที่จะทดสอบแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วทีเนี้ย ถ้า คุณพี่ใช้ซื้อไปแล้วนะคะ ซื้อไปแล้ว ใช้แล้วไม่ถูกใจ ใช้แล้วหุยไม่ชอบมาไม่เหมือนที่โฆษณาเลยคุมน้ำกันน้ำกันเหงื่อก็ไม่ได้ คุมมันก็ไม่ได้ ออกแดดออกอะไรไม่ได้ ไม่พอใจสินค้า ทักมาหาปิ่มได้เลยค่ะ ปิ่มยินดีคืนเงินให้นะคะ ยินดีคืนเงินให้นะคะ ทักมาได้เลย ไม่พอใจสินค้า ไม่ชอบสินค้า ไม่ปลื้ม ไม่ประทับใจ ใช้แล้วไม่ชอบ ส่งคืนมาค่ะ ยินดีคืนเงินให้นะคะ ขอบคุณค่ะ